ครูป.2 สวัสดีครับ เชิญชวนทุกท่านกดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา 6 นาฬิกาตรงนะครับ เรากำลังจะเดินทางออกจากบ้านของเรานะครับ เพื่อไปที่โรงเรียนบ้านนาสีใส เราจะไปรับเด็กนักเรียนตามหมู่บ้านต่างๆ วันนี้เวรครูโอ๊ตเองครับ งั้นตามผมมาได้เลยครับ
You feel it, can you feel it? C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 an
ขณะนี้นะครับเป็นเวลา 6 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ใช้เวลา 30 นาทีนะครับ ออกจากบ้านจนถึงโรงเรียนนะครับ ไม่ใช่ว่าขับรถตรงมาอย่างเดียวนะครับ ก็แวะร้านค้านะครับ เพื่อที่จะสั่งอาหารตอนเที่ยง และก็อาหารเช้ากินในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวก็จะพาขึ้นรถโดยสารไปรับเด็กนักเรียนนะครับ ตามมาเลยครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นรถโดยสารนะครับ ไว้รับเด็กในสายของบ้านรวม แล้วก็บ้านวังม่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนของรถตู้นะครับ ก็จะเป็นรับที่บ้านหนองคูนนะครับ ตอนนี้เวลา 6 นาฬิกา 35 นาทีนะครับ งั้นเราไปรอคนขับรถบนรถเลยนะครับ มาตามมาครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถโดยสารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะไปรับสายบ้านรวมนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องรอคนขับรถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นภารโรงของโรงเรียนของเราคือพี่พาดนะครับ พี่พาดเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูรูปพี่พาดนะครับ คนขับรถของโรงเรียนของเรานะครับ ผู้ปกครองทุกท่านนี้ครับ คนนี้นะครับก็จะเป็นคนที่ขับรถรับส่งที่เกี่ยวกับรถโดยสารนะครับ ถ้าจะเป็นรถตู้ก็จะเป็นพ่อไก่ครับพ่อของนายก้าวนะครับ บรรยากาศบนรถโดยสารก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตรง ข้างหน้าผมก็จะเป็นประตูเปิดปิดสำหรับรับส่งนักเรียน ก็จะมี กริ่งนะครับ กริ่งให้กดว่า ขอความช่วยเหลือในด้านไหน เช่น หยุดรถจอดรถหรือว่ายังไม่เรียบร้อยต่างๆ นานานะครับ ถ้าเป็นตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นก็จะมีตารางเวรคุณครูนะครับ ก็จะมีป้ายโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดและที่สำคัญนะครับ เป็น safety มากกว่านั้นก็คือจะมีกล้องวงจรปิดนะครับ ให้พี่พาดได้ดูว่านักเรียนและคุณครูขึ้นรถหมดแล้วหรือยังนะครับ ว่าความปลอดภัยณจุดๆนี้นะปลอดภัยแล้วหรือยังพร้อมที่จะจอดรถหรือออกรถแล้วหรือยังนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม
You feel it, can you feel it? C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 an
ตอนนี้นะครับรอบที่ 1 สายบ้านรวมนะครับ ก็เสร็จสิ้นที่เวลา 7นาฬิกา38นาทีนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปรับรอบ 2 นะครับ รอบ 2 ก็จะเป็นตำบลวังสามัคคีนะครับ ไปกันต่อครับ
You feel it, can you feel it? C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 an
ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอบ 2 นะครับรถรอบ 2 เรามาถึงในเวลา8นาฬิกา20นาทีตอนนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูโอ๊ตจะขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดก่อนนะครับ อันนี้เป็นชุดแปะไว้รับเด็กนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นชุดทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ